สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ที่สรุปข่าวประจำวันลอยกระทงที่ แปด เดือน สิบเอ็ด ปี สองห้าหกห้า ก่อนไปรับชมรับฟังเนื้อหาข่าวสารในวันนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปโต้รุ่ง ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้นคลิปต้องขออวยพรให้แฟนช่องทุกท่าน มีความสุขสมหวัง สมปรารถนาในวันลอยกระทง อยากลอยกับใคร ก็ขอให้ได้ลอยกัน แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเอริกเทนฮากที่ได้ลอยกับเฟรงกี้เดยอง สมปรารถนาที่โอลด์แทรฟฟอร์ด <laughs> อันนี้อำเล่นอำเล่น ก่อนจะได้เจอกันนะก็ต้องนู่นเลยในช่วงกุมภาพันธ์ แมนยูไนเต็ดนะครับ จับฉลากยูโรปาลีกหวยล็อกชัดๆ พบกับบาร์เซโลนาเรียกได้ว่าเป็นกระแสที่ชื่นมื่นนะ สำหรับกองเชียร์ทั้งสองฝ่าย เพราะว่าถ้าที่ผมไปเช็คมาเนี่ย ทั้งแฟนบอลแมนยู แฟนบอลบาร์ซ่า ใช้คำว่าส่วนใหญ่ละกัน ก็อยากนะจับฉลากเจอกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วให้มันจบๆกันไป <laughs> ซาบี้นะครับ เปิดใจหลังจากที่ทราบว่าต้องพบกับแมนยูไนเต็ด ผมแถมข่าวตลาดซื้อขายนักเตะไปให้ท้ายคลิปนะครับ ล่าสุดแมนยูไนเต็ดมีข่าวกับเจมส์แมดดิสัน มากันที่ต้นคลิปกันก่อน สรุปผลการจับฉลากนะครับ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ตัวตึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แอร์เบไลป์ซิกนะครับ พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ คลับบรูชพบกับเบนฟิก้า ลิเวอร์พูลนะครับจะได้รีแมตช์รอบชิงชนะเลิศที่ผ่านมา เจอกับเรอัลมาดริด เอซีมิลานพบกับสเปอร์ แฟรงก์เฟิร์ตพบกับนาโปลี ดอร์ทมุนด์พบกับเชลซี อินเตอร์มิลานครับพบกับปอร์โต้ แล้วก็คู่สุดท้ายนะ ลำดับความบิ๊กแมตช์เนี่ยไม่ต่างจากลิเวอร์พูลแล้วก็เรอัลมาดริดเลยครับ แล้วก็เป็นรีแมตช์รอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกัน แต่นี้เป็นของปี สองพันยี่สิบ นั่นคือปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ พบกับบาเยิร์นมิวนิก ท่านผู้ชมครับ ต่อไปมากันที่ผลจับฉลากยูฟ่ายูโรปาลีกรอบเพย์ออฟ ยูเว่นะครับ พบกับน้อง สปอร์ติ้งลิสบอนพบกับมิดทิลแลนด์ ชัคตาโดเนตพบกับแรน อาแจกพบกับอูนิโอนเบอร์ลิน เลเวอร์คูเซ่นนะครับ เจอกับโมนาโก เซบีย่านะฮะ พบกับ พี เอส วี ไฮโอเฟน ซัลซ์บวก พบกับโรม่า แล้วก็บิ๊กแมตช์ บาร์เซโลนานะครับ พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะแข่งขันกันนะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เล่นที่บ้านของบาร์ซ่าก่อนคัมนู แล้วก็ มาจบลงที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ เกมที่สอง เตะกันวันที่ สิบหก แล้วก็ ยี่สิบสาม ต่อไปนะครับ มากันที่บทให้สัมภาษณ์ของซาบี้ หลังจากที่ทราบว่าต้องพาทีมของตัวเองนั้นเจอกับแมนยูไนเต็ด ซาบี้นะครับกล่าวว่าการจับฉลากทำให้พวกเราต้องรับมือกับคู่ต่อสู้ที่ต่อกรยากที่สุดอีกแล้ว เหมือนในแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาเลย โชคน่ะไม่ค่อยเข้าข้างเราสักเท่าไหร่นักแมนยูไนเต็ดเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเป็นสโมสรที่มีประวัติศาสตร์ เป็นผลการจับฉลากที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่เราเนี่ยจะสามารถขอมันได้ ทั้งสองทีมนะครับเคยผ่านประสบการณ์ในการเจอกันบนเวทียุโรปมาหลายครั้งต่อหลายหนและ แมนยูไนเต็ดชนะบาร์เซโลนาล่าสุดในแมตช์ทางการนะ ไม่นับรวมไอ้พวก ไอ ซี ซี อุ่นโคงอุ่นเครื่องเอาเฉพาะแมตช์ทางการ ล่าสุดนะครับที่สามารถชนะได้ย้อนกลับไปนู่นเลยครับปี สองพันแปด ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด คนยิงประตูชัยในวันนั้นลูกยิงไกลสุดสวยนะครับก็คือพอสโคกดสิบแปดมารัวๆและการจับฉลากครั้งนี้น่าถูกอกถูกใจพอสโคนะเพราะว่า น้าสโคเนี่ยเชียร์แบบออกหน้าออกตามากๆว่าอยากให้แมนยูเจอกับบาร์ซ่าไปเลย ส่วนทางฝั่งของบาร์เซโลนานะครับ ค่อนข้างถูกโฉลกนะกับการเจอกับแมนยูไนเต็ด รอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ในปี สองพันเก้า นะครับก็สามารถชนะได้ สองพันสิบเอ็ด ก็สามารถชนะได้ ในขณะที่รอบ แปด ทีมสุดท้ายในปี สองพันสิบเก้า นะ ตอนนั้นนะครับคนคุมทีมของแมนยูไนเต็ดคือโอเล่กุน่าโซชาบาร์เซโลนาก็สามารถชนะได้แบบไปกลับเลยครับเย่าเยือน ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าการโคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง บนเวทียูโรป้าลีก ถ้าเกิดมีคนบอกผมเมื่อประมาณช่วง สองสาม ปีที่แล้วนะครับว่าแมนยูกับบาร์ซ่าเนี่ยจะได้มาเตะเจอกันที่ยูโรป้าลีกโรนัลโดกับเลวานดอฟสกี้จะได้มาเจอกันที่ยูโรป้าลีกเนี่ยผมคงจะรู้สึกแปลกๆนะฮะแล้วก็ถามกลับไปว่าคุณจะบ้าหรือไง ทุกอย่างสามารถเป็นไปได้หมดในโลกของฟุตบอลนอกจากนี้นะฮะประเด็นที่เรียกได้ว่าเป็นข้อพิพาทกันของทั้งสองทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้แฟนบอลของแมนยูไนเต็ดแล้วก็บาร์เซโลนาทั้งไทยและก็ต่างประเทศเนี่ย เรียกได้ว่านัวกันแบบโอ้โห ฝุ่นตลบเลย นั่นคือเรื่องของเฟรงกี้เดยองนะความรักของเอริกเทนฮาก และในครั้งนี้นะครับเอริกเทนฮากจะได้มีโอกาสเจอกับลูกศิษย์เก่า แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า จะมีมหากาพย์อีกภาคหนึ่งไหมเนี่ยในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ปีหน้า ต่อไปนะครับมากันที่ Official นะฮะทีมชาติบราซิลประกาศ ยี่สิบหก รายชื่อตามภาพเลยครับชุดลุยศึกฟุตบอลโลก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โดยมีสี่นักเตะขุนพลของปีศาจแดงติดทีมชุดนี้ ประกอบไปด้วยคาเซมิโร่นะครับเฟเดริโกเดอปาลาซานโตส อันโตนี รวมไปถึงอเล็กเตเลสด้วย ซึ่งณปัจจุบันนะครับเตเลสยังเป็นนักเตะของแมนยูอยู่นะแต่ว่าถูกปล่อยยืมตัวให้กับทางเซบีย่า ผมได้เห็นคลิป reaction นะครับของอเล็กเตเลสที่ก็มีความสุขมากๆนะ กับการนั่งลุ้นผลตัวเองก็มีชื่อในขณะที่อันโตนี่เนี่ยอยู่กับครอบครัวเลยนะแล้วก็กอดกันกลมเลยส่วนทีมชาติเดนมาร์กนะครับประกาศรายชื่อนะฮะ World Cup Squad เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งคริสเตียนอีริกเซนก็มีชื่อติดอยู่แล้วณตอนนี้นะฮะกำลังรอโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางฝั่งของทีมชาติอังกฤษแฮร์รี่แม็กไกวร์ ลุคชอ มาคัสแรดฟอร์ดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจดอนซานโชเนี่ยที่ค่อนข้างลุ้นหนักมาก ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะสามารถมีชื่อนะติดธงทีมชาติอังกฤษนะครับไปลุยศึกฟุตบอลโลกหรือไม่แต่ผมดูทรงแล้วนะแม็กไกวร์ชอแรดฟอร์ดเนี่ยโอกาสติดค่อนข้างสูงส่วนซานโชลุ้นเหนื่อยมากๆเลยครับล่าสุดเอริกเทนฮากตอบถามนักข่าวนะที่จับมาคัสแรดฟอร์ดไปเล่นเป็นปีกขวาในเกมล่าสุดซึ่งจากการที่เอริกเทนฮากจับแรดฟอร์ดนะครับไปลงเล่นตำแหน่งปีกขวาทำให้มาคัสแรดฟอร์ดเป็นนักเตะคนแรกของแมนยูไนเต็ดในซีซั่นนี้สำหรับตำแหน่งตัวรุกแนวบนที่ลงเล่นมาแล้วครบทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายปีกขวา playmaker แล้วก็กองหน้าตัวเป้านี่มีคนเดียวเลยนะที่ได้ลงเล่นนะครับทุกตำแหน่งเมื่อถูกถามนะครับว่าแรดฟอร์ดจะได้มีโอกาสลงเล่นทางด้านของปีกขวาบ่อยขึ้นหรือไม่มันดูจะเป็นตำแหน่งที่เขาไม่ค่อยถนัดนะเทนฮากก็ตอบว่าเขาสามารถเล่นตรงนั้นได้นะเขามีความยืดหยุ่นนะสามารถลงเล่นในทุกตำแหน่งในสามประสานแดนหน้าไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหรือว่ากองหน้าตัวกลาง playmaker ก็ด้วยเขายิงประตูได้ทุกตำแหน่งด้วยแต่สุดท้ายนะครับเอริกเทนฮากก็มองว่าตำแหน่งที่มันดีที่สุดของแรดฟอร์ดคือตำแหน่งกองหน้าเบอร์เก้านะสำหรับเทนฮากนะแรดฟอร์ดตำแหน่งที่มันดีที่สุดคือกองหน้าเบอร์เก้าหรือว่าเป็นตัวรุกริมเส้นที่ลากตัดมาจากทางฝั่งซ้ายในตอนนี้แผงเกมรุกเรายังคงมีปัญหาอยู่และในเกมนัดที่ผ่านมาการที่เอาแรดฟอร์ดไปเล่นทางฝั่งขวานั้นมันคือการพยายามสร้างความสมดุลที่มันดีที่สุดณตอนนี้แล้วซึ่งก็เข้าใจได้นะครับถ้าเกิดคุณใช้กรานาโชเล่นปีกซ้ายคุณก็ต้องเอาแรดฟอร์ดนี่แหละไปยืนปีกขวาถูกไหมเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยแรดฟอร์ดมีประสบการณ์ในการเล่นขวามาบ้างจะเอาน้องมันไปเล่นขวามันก็กระไรอยู่เพราะข้างหน้าเนี่ยพี่โดแกจองอยู่แล้วหรือว่าคุณจะใช้อีลังกานะถ้าเป็นผมเป็นเอริกเทนฮากผมก็เลือกแรดฟอร์ดลงเล่นปีกขวาแต่จริงๆก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ <laughs> แหมคลิปนี้ที่ขำบ่อยเหลือเกิน ต่อไปมากันที่เลกิฟนะครับ สื่อทางฝั่งฝรั่งเศสนะฮะรายงานข่าวบอกว่าลาเฟวาราน สามารถกลับมาวิ่งบนลู่ได้แล้วนะ ในการซ้อมหลายวันที่ผ่านมากำลังรีดสภาพความฟิตอย่างหนัก และน่าจะสามารถกลับมาช่วยทีมชาติฝรั่งเศสได้ ในช่วงฟุตบอลโลกทันอย่างแน่นอนนะครับ แต่เขาไม่ได้บอกว่า จะสามารถกลับมาช่วยแมนยูได้นะ แต่น่าจะทันสำหรับการช่วยทีมชาติฝรั่งเศสลุยศึกฟุตบอลโลก ก็รอเจอกันอีกทีหลังจบบอลโลกเลย ก็หวังว่านายจะรักษาสุขภาพร่างกายตัวเอง ให้มันดีพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ กลับมารับใช้สโมสรต่อ ได้แบบไร้รอยต่อนะ ไม่ใช่แบบว่ามึงเจ็บกลับมาอีก ท่านผู้ชมครับ ต่อไปมากันที่ ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะแถมไม่ให้ท้ายคลิปนะครับ ประมาณ สองสาม ข่าวนะ เริ่มกันที่ เก้าสิบ มิลครับ ไบลี่ นักข่าวคนนี้เป็นแนว gossip นะครับ แรนข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากได้ตัวมิลานสคริเนีย เซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเก่งของอินเตอร์มิลานครับ มาร่วมทีมเป็นระยะเวลานานแล้ว และสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น ก็ได้มีการเริ่มติดต่อนะครับ ไปหาเอเย่นของทางตัวนักเตะ แมนยูนะครับนาไบลี่นะนักข่าวจาก เก้าสิบ มิล บอกว่าแมนยูไนเต็ดอยากได้สคริเนีย มาร่วมทีมนะครับ เป็นระยะเวลานานแล้ว สัปดาห์ที่ผ่านมามีการติดต่อไปหาเอเย่น ของตัวนักเตะแล้วด้วย เพื่อสอบถามถึงสถานการณ์ต่างๆ สคริเนียนะครับกำลังจะเป็นนักเตะฟรีเอเย่นนะ เพราะว่าจะหมดสัญญานะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ โอ้โห ถ้าได้มีโอกาสมายืนคู่กับ ลิซานโดมาติเนสเนี่ยน่าจะเป็นการจับคู่กันที่ น่าดูเหมือนกันนะ เพราะว่าสคริเนียเป็นนักเตะที่ฝีเท้าดี อาจจะเริ่มมีการหาตัวแทนของแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็วิกตอร์ลินเดเลิฟแล้วหรือเปล่าครับ เพราะวารานนั้นก็เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น ยังไงซะก็ต้องหาคนมาจับคู่นะ ระยะยาวกับลิซานโดมาติเนส มาเซลแบนครับ เป็นผู้อำนวยการของสโมสร พี เอส วี ไฮโอเฟน เปิดเผยผ่านทาง อี เอส พี เอ็น การเจรจาซื้อตัวของโคดี้กักโป ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ย พี เอส วี นะครับ ต้องการค่าตัวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ห้าสิบ ล้านยูโร แต่ทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดนั้นไม่เคยยื่นข้อเสนอนะ อย่างเป็นทางการมาเลยครับ ในการขอซื้อตัว มันทำให้ดีลเนี้ยไม่เกิดขึ้น ซึ่งอันนี้มันจะไปตรงกับเรียนข่าวของฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับ ผมทำข่าวช่วง ท้ายตลาดที่ผ่านมา โรมาโน่แกบอกว่าแมนยูอ่ะ มีการพูดคุยกับโคดี้กักโปจริง แต่ว่ายังไม่เคยยื่นข้อเสนอไปเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะไปตรงกับ บทให้สัมภาษณ์ล่าสุดของมาเซลแบรนด์ ที่เป็นผู้อำนวยการสโมสรของ พี เอส วี นะครับ เขาก็บอกว่าแมนยูเนี่ย สนใจนะ แต่ว่ายังไม่เคยยื่นมา ณตอนนั้นนะเหมือนกับว่าแมนยูเนี่ย ชั่งน้ำหนักนะครับว่าจะยื่นข้อเสนอ Official Bid ไปหาใครดีระหว่างอันโตนี่กับโคดี้กักโป สุดท้ายก็เลือกอันโตนี่ โดนไปร้อยล้านนะฮะ ไม่มีตังค์ซื้อโคดี้กักโปต่อเลย ซึ่งเรื่องนี้นะครับฟาบริซิโอโรมาโน เล่นข่าวบอกว่า พี เอส วี ไฮโอเฟนครับยังคงตั้งค่าตัวของโคดี้กักโปอ่ะในการย้ายทีมตลาดมกราคมนี้ไว้ที่ตัวเลข ห้าสิบ ล้านยูโรเหมือนเดิม ในช่วงตลาดมกราคมนี้และคาดการณ์ว่าจะมีหลายๆทีมรุมแย่งลายเซ็นของเขาจากผลงานที่ค่อนข้างร้อนแรงนะในช่วงที่ผ่านมาและยิ่งถ้าเกิด ไปได้ไกลกับเนเธอร์แลนด์ในช่วงฟุตบอลโลกที่จะถึงนี้ เผลอๆเนี่ยค่าตัวเนี่ยอาจจะไม่ จบอยู่ที่ห้าสิบล้านยูโรก็ได้ ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้รายงานจากสื่อท้องถิ่น Manchester Evening News ครับ เอ็ม อี เอ็น เอริกเทนฮากได้มอบหมายกับทีมงานสเกลไปติดตามดูฟอร์มการเล่นของเจมส์แมดดิสัน มาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ทีมงานของแมนยูไนเต็ดนั้น มีข้อมูลของแมดดิสัน อยู่แล้วก่อนหน้านี้แล้วก็ได้มีการไปสอดส่องดูฟอร์มเก็บข้อมูลมาเพิ่มเติม ซึ่งจริงแล้วนะครับเคยส่งทีมงานแมวมองไปเช็คฟอร์มการเล่นน่ะแล้วก็ ติดตามดูเรื่องของสถานการณ์ สำรวจค่าตัวตั้งแต่สมัยที่โอเลกุน่าโซชาเนี่ยคุมทีมอยู่แล้ว ในยุคของน้าลูกอมเคยอยากได้แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้มีการไปเดินดิว มันก็เลยไม่ได้เกิดขึ้นและครั้งนี้ครับเอริกเทนฮาก เหมือนกับว่า น่าจะสนใจนะเจมส์แมดดิสัน อาจจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ list ไว้หรือเปล่าในอนาคตข้างหน้าต่อจากนี้ เจมส์แมดดิสันเนี่ยผมว่าเป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีมากนะแล้วก็ เอาตรงๆเนี่ย เลสเตอร์ณปัจจุบันอาจจะเล็กไปสำหรับเขาหรือเปล่า จริงๆแล้วว่ายูริตีละมองก็เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่ผมเองก็สนใจเหมือนกันนะค่อนข้างชื่นชอบในฝีเท้าแล้วก็ผมมองว่าณตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดได้ตัวมาเนี่ยมันก็สามารถช่วยแดนกลางได้นักเตะฝีเท้าดีๆตำแหน่งกองกลางในพรีเมียร์ลีก เยอะแยะครับหลายคนอยู่ที่ว่า คุณจะสามารถไปโน้มน้าวหรือว่าไปซื้อเขามาได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง ก็ประมาณนี้นะครับล่าสุดก็มีข่าวกับเจมส์แมดดิสันถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะฮะแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายจุ๊บๆ